สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในศูนย์เกษตรยั่งยืนนะครับบ้านสวาดนะครับตำบลกุดเชียงหมีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรโอ้โหยาวเลยครับ นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าตั้งแต่เข้ามาในศูนย์นี้ครับมีพืชผักหลากหลายชนิดสวยงามมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ คนดูแลนะครับศูนย์แห่งนี้นะครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อพันนีช่างทำนะคะ ทำงานที่ศูนย์เกษตรยั่งยืนบ้านสวัสดิ์ค่ะอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ
โอเคยโสธรเนาะ
ค่ะ
ศูนย์แห่งนี้ปลูกพืชหลากหลายชนิดมากนะครับแล้วที่อยู่ต่อหน้าเราอันนี้ต้นอะไรครับ
ต้นหอมแบ่งค่ะทั้งสามแปลงเลยนะคะ
ต้นหอมแบ่ง การดูแลต้นหอมแบ่งเนี่ยก็ค่อนข้างยากเนาะ
ค่ะยากอยู่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เจอปัญหาอะไรครับเล่าให้เราฟังนิดนึง
อ๋อ ก่อนหน้านี้ก็หอมแบ่งของเราจะมีใบสีเหลืองใกล้จะตายนะคะ พอเรา มีโพธีเข้ามาช่วยค่ะพ่น แล้วก็จากที่กำลังจะตายก็ค่อยฟื้นตัวขึ้นเป็น จากสีเหลืองก็เป็นสีเขียวค่ะ อย่างที่เห็นค่ะ
อย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นมีปัญหาเรื่องต้นมันจะตายเหลือง
ค่ะ ค่ะ
เอาโฟทีมาฉีด
ค่ะ
นะครับ ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
5 ครั้งค่ะ
แล้วตอนนี้มันฟื้นขึ้นมาหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เขียวมากเลยครับสวยมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่บอกมาก่อนจะไม่รู้เลยว่ามีลักษณะต้นเหลืองโทรมมาก่อน
ค่ะ ต้นก็จะแข็งแรงด้วยนะคะ ลูกค้าชอบใจก็สั่งเป็นประจำค่ะ ผักของเราที่นี่ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เราก็เอาสารเสริมประสิทธิภาพ
ค่ะ
4T เข้ามาช่วย
ค่ะ
นะครับแน่นอนละที่นี่บอกได้เลยว่าเป็นผักปลอดสารใช่ไหมฮะ
ค่ะ ทำแบบอินทรีย์ค่ะ
ก็คือ เน้นการไม่ใช้เคมี
ค่ะ ไม่มีเลยของเราที่นี่ไม่มีค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากแล้วไปฉีดกับอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
ค่ะ อย่างอื่นด้วยค่ะ
ฉีดกับอะไรบ้างครับ
เคลค่ะ
ไปดูเคลเลยไปพาไปดูเคลนี่ครับนี่ครับผักเคลครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเคลเนาะ นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ผักเมืองไทยเนาะ นี่ครับเคลครับ
เป็นคะน้าญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
เมื่อก่อนตอนแรกๆก็ใบเล็กๆนะคะ พอเราได้โพธีมาก็ต้นก็ใบก็ใหญ่ขึ้นต้นแข็งแรงแล้วก็สีก็ สวยค่ะ สดใสค่ะ
นี่คือการเจริญเติบโตมันแตกต่างเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ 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 เราเอาไปทานก็จะหวานกรอบอร่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเคลเนี่ย มันมีคุณค่าโภชนาการที่แตกต่างกว่าผักอื่นอย่างไรบ้างครับ
ก็ ตัวนี้ใช่ไหมคะ มันก็ป้องกัน มะเร็งอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมันช่วย
ต่อต้านค่ะ
อ๋อก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นผักที่โปรตีนสูงนะครับเคลเนี่ยบอกได้เลยนะครับโอเคสรุปว่าการเอาโฟทีมาเสริมกับแปลงเกษตรที่เป็นแบบอินทรีย์ของเราเนี่ยทำให้ พืชผักของเราต่างๆ แข็งแรงขึ้น สมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบนี้ใช้ต่อไปไหมครับ
ค่ะใช้ตลอดค่ะ
โอเคอ่ะ
ค่ะถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะและเราก็จะ
สำหรับการเอาโฟทีมาใช้
ใช้ตลอดไปค่ะ
โอเคครับ
จ้ะ
เป็นคำยืนยันจากศูนย์เกษตรยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นผู้ดูแลเลยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากครับ เปิดศูนย์ให้พวกเรานะครับ ได้มาเยี่ยมชมแปลง เกษตรยั่งยืนนะบ้านสวัสด
ค่ะ
ตำบล
กุดเชียงหมีค่ะ
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
เลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ
ยินดีต้อนรับตลอดเนาะ
ค่ะค่ะ
ใครเข้ามาก็มาเยี่ยมมาชมมาดูแล้วก็มาซื้อไปทานได้เลย
ค่ะ
โอเคครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ครับ จุดแลนด์มาร์คที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์ วันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจ้ะ